บทสวดมนต์ถวายพรพระ พาหุงมหากา โดยหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม และพระภิกษุวัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุน ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอ ถึงโก โอปนายิโก ปัจจตังเวทิตัง วิญญู เหียติสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุจุปฏิปัน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต วกสังโฆ อุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคา ทาปุริสบุคลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย โย ทาคุณนายโยอัญชลีกมณีโยอนุตตรังปุญญาเขต โยกาชา ติภาหุงสหัสมปิเนมวิตาสาวุทันตังครีเนน อุทิตาโคลาจเจนมานังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนิน ตันเตจะสามภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมปิยุนจิตาสาภราติงโคลัมปนารวะกมากมถาตยัง ขันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสามภวตุเต ลานินาลากิลิงปัจวลังอติมันตาภูตังทาวังกุจัก วาสุธารุนันตังเมตัมปุเสงกวิธินาจิตวามุนิน ตันเตจะสามวตุเตจยมังคลานิอุปิตาคานมาติหัตถจุทาน ทาวันตุโยจนะปะทังคุริมาลวันตังอิเทียปิสังขตมโนจิตวามุนิน ตันเตจะสามภวตุเตจยมัง อนุทลังอิวะคาปุนียาจินจายาทุกขวัจนังจนกายมัน ฉันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสามภวตุเตจยมัง จังวิหายมาติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโลมิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสามภวตุเต โทปนันดาปุญจคังเวปุทังมเหหิงโปเตนะเทละพุทธเทนะธรรมาปยัน ยิโทปเทจวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสามภวตุเต คาหเทติปุจเชนะสุธาตหาทังพระมังวิโสติทุติเมติปกาพิธานัง หาเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสามภวตุเตชยมัง กาปิปุตตชยมังบราอัฏฐคาทายโยวาจโนตินาติเนสนเตมะทัน วิตวานเนกวิวิธานิตุปัฏฐวานิโลขังสุขังอาทิกมายนโล มหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพปานินางปุเรตุวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัน มโหตุเตชยมังพลังชยันโตโพธิยามุเรสัพยานะนันทิวัตโน เอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังอปาราจิตปันนังเกสีเสปทวิปะคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง ปาโตปโมตติสุนาขาตังสุมังพลังสุปาภาตัง สุขันโนสุมาโอโตจตุเยทังรามจาริตุปทาคุณังกายกรรมังวา กรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมปณิติเตปทากินาปทากินานิกาตวานลพันตาเทปทากิเนภวตุ มังพลังลาขันตุสัมพันเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส ภวันตุเตภวันตุสัพพมังพลังลาขันตุสัพ วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโส ติภวันตุเต ปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธา นังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลก วิ โรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเม มาตาปิตูนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเม คุรุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์จงมีความสุข อิทัง สัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพพเทวา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุข อิทัง สัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพพเปตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทัง สัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพพเวรี ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทัง สัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง